พระราชกรณียกิจเพลิดเพล้ว ดังดวงแก้วส่องใจไทยทั่วหล้า แผ่นดินชื่นฉ่ำด้วยพระเมตตา หยาดฟ้าสู่ประชามหาชน รอยพระบาทย่างประทับไปทั่วถิ่น เกื้อชีวินปวงไทยทุกแห่งหน ส่งเสริมศิลปาชีพสู่สากล ชุบชีวาป่ากับคนอยู่ร่วมกัน สิบสอง สิงหาคมเฉลิมสมัย ราชรวมใจถวายชัยองค์มิ่งขวัญ มารดาแห่งประชาไทยทุกชีวัน เฉลิมพรรษาสวัสดิ์พิพัฒน์พร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์สหรัฐวงศ์ศรีสะ รักษาราชการแทนอธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร นักศึกษา และศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร